สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่องคนดวงเฮงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ก็มีแนวทาง มาอัปเดตมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆในคลิปต่อไปกันนะครับ เรามาดูแนวทางแรกในคลิปนี้กันนะครับ แนวทางนี้เป็นหลักสิบล่างของ แอดทอนนะครับ สิบล่างงวดนี้ให้มาห้าตัวเดียวนะครับ เด่นล่างห้าตัวเดียว ก็มาลุ้นกันครับว่างวดนี้ห้าจะมาไหมนะครับ สำหรับแนวทางล่างจะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบนั้น ก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับ ขอบคุณสิบล่างของแอดทอนครับ มาตามกันต่อกับแนวทางกลุ่มเลขนางฟ้านะครับ ซึ่งแนวทางนี้แอดนางฟ้าก็ได้วางแนวทางมาสามใบนะครับสามชุด ซึ่งมาดูแนวทางสามตัวเต็งหนึ่งก่อนนะครับ แนวทางนี้ให้มาสามตัว แนวทางที่ให้มาคือหก แปด สี่ หก แปด เจ็ด หก แปด สอง หก แปด ห้า ห้า แปด หก สาม แปด หก เจ็ด แปด หก แล้วก็หก แปด หก ส่วนแนวทาง สามตัวเต็งสองนะครับ ในใบที่สองคือ หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง แล้วก็เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ส่วนแนวทางชุดเต็งสามนะครับสามตัวให้มาที่ เลขเด่นนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แนวทางที่จับคู่แล้วคือ หก สี่ เจ็ด หก ห้า เจ็ด หก สี่ ห้า เจ็ด ห้า หก แล้วก็เจ็ด สี่ หก เป็นแนวทางชุด แนวทางกลุ่มสามตัวของกลุ่มแอดนางฟ้านะครับ ในงวดนี้เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบแนวทางกลุ่ม แนวทางไหนก็นำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ได้เลยนะครับ เป็นแนวทางสามตัว ให้มาสามใบนะครับ เต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามชอบตัวไหนก็ค่อยตามชุดนั้นนะครับ ไปต่อกับแนวทางสูตรเด่นบนนะครับสามตัว สูตรเด่นบนนี้เป็นมาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบและก็หลักร้อยนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้จะมาหลักไหนนะครับ งวดนี้ สิบหก พฤษภาคมปี หกสาม ให้แนวทางเด่นบนมาที่หนึ่งกับแปดนะครับ หนึ่งกับแปดเป็นแนวทางของอาจารย์ศักดิ์นักคำนวณ ตามสถิติก็เดินดีทุกงวดนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะมาตัวไหนหนึ่งกับแปดนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ก็เซฟไว้เพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้ได้เลยนะครับ มาติดตามกันต่อกับแนวทางของรวยลาภลอยนะครับ แนวทางนี้เป็นแนวทางเด่นบนสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ มาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อย สถิติก็เดินดีทุกงวดนะครับ งวดที่แล้วให้มาหนึ่ง สอง หกก็เข้า หกหลักหน่วยบนนะครับฉลากออกสี่ สี่ หก งวดนี้ สิบหก พฤษภาคมก็ให้แนวทางเลขเด่นบนมาที่สาม สี่ แปดนะครับ เด่นสาม สี่ แปด สามตัวนี้มาดูกันนะครับว่าจะมาตัวไหน เพื่อนๆที่ชอบก็นำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับ ขอบคุณแนวทางของรวยลาภลอยอีกครั้งครับ ส่วนใบนี้ให้มาแนวทางบนนะครับเด่นบนสี่สูตรชน สี่สูตรชน ได้มาสองตัวนะครับ มาได้ทั้ง หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเฉพาะบนเท่านั้นของใบนี้ ซึ่งตามสถิติก็เดินดีมาทุกงวดนะครับงวดที่แล้วให้มาชนสี่กับหก สลากก็ออกสี่ หกมาทั้งสองตัวนะครับ งวดนี้มาดูกันนะครับว่าจะมาตัวไหนให้แนวทางชุด สูตรหนึ่งมาที่หกแปด ศูนย์ สอง สามสูตรสองให้มาที่ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์สูตรสามให้มาที่ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนสูตรสี่ให้มาที่หก เจ็ด แปด เก้า ตัวที่ชนคือหกกับแปดนะครับหกกับแปด สี่ชุดมาดูว่างวดนี้ จะมาหกกับแปดหรือเปล่านะครับ สำหรับแนวทางเลขเด่นบนเท่านั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบในแนวทางนี้ก็ นำไปเซฟไว้เลยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคในงวดนี้ มาตามกันต่อกับแนวทางของใบนี้นะครับแอดท่านนี้ ก็ได้คำนวณคิดสูตร ตามสูตรกำลังวันนะครับ ซึ่งแนวทางงวดที่แล้วก็ให้เข้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ตามหาอยู่ก็มารับไว้ได้เลยนะครับ งวดที่แล้วให้เข้าเจ็ดเจ็ดล่างก็มาเจ็ดเจ็ดตรงๆนะครับ งวดนี้ให้มาสี่ชุดเหมือนเดิม แนวทางที่ให้มางวดนี้คือหนึ่งหก หนึ่งเก้า สามหกแล้วก็สามเก้านะครับ เป็นแนวทางสองตัวเฉพาะล่างเท่านั้น ส่วนอาจารย์ใบนี้ก็ให้แนวทาง อีกสูตรหนึ่งมาให้เหมือนกันนะครับแนวทางนี้มาได้ทั้งบนล่างนะครับส่วนแนวทางที่แล้วก็ให้มาแค่ล่างเท่านั้นนะครับมาดูของใบนี้ สูตรนี้ให้มาได้ทั้งบนล่าง ตามสถิติก็มีหลุดบ้างนะครับ ก็ใช้จริงหลุดจริงเข้าจริงนะครับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ อยากตามอยู่ก็มารับไว้ได้เลยนะครับสิบหกพฤษภาคมนี้ให้แนวทางสี่ชุด เหมือนเดิมนะครับมาที่เจ็ดสี่ เจ็ดสอง ห้าสี่แล้วก็ห้าสองนะครับ ส่วนงวดที่แล้วสลากออกเจ็ดเจ็ดก็หลุดไปนะครับ ไม่เข้านะครับทั้งบนและล่าง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากตามต่อก็มารับไว้พิจารณาได้เลยนะครับ มาตามกันต่อกันเลยนะครับกับแนวทางนี้ของอาจารย์คามิโจโทมะนะครับ เป็นแนวทางสูตรเด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวระยะสั้นพิกัดสิบหน่วยบนนะครับ ซึ่งตามสถิติก็เดินดีมาทุกงวดนะครับ งวดที่แล้วให้มาสามกับสี่ก็เข้าบน หลักร้อยแล้วก็หลักสิบเลยนะครับมาดูงวดนี้กันให้ทางเด่นบนมาที่เจ็ดกับแปดนะครับสองตัวเด่นบนมาที่เจ็ดกับแปด สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ตามอยู่ก็มารับไว้เลยนะครับเซฟไว้เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคในงวดนี้กันเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับวันที่สิบหกเดือนห้าปีหกสามนี้ มาดูเลขดับกันบ้างนะครับ ดับนี้เป็นดับสองตัวบนของเขยเหนือนะครับ ซึ่งแนวทางนี้ให้ดับสองตัวบนมาที่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สอง หก สาม เจ็ด สาม ห้า สี่ หก สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า ห้า แปด แล้วก็ หก เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นแนวทางดับไปกลับนะครับ บนเท่านั้น สำหรับใครที่ตามหาเลขดับบนอยู่ก็มารับไปได้เลยนะครับ เป็นแนวทาง ตัดดับนะครับสำหรับเพื่อลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ครับ ส่วนแนวทางของ ดับสิบบนของบ่าวอีสานก็ให้แนวทาง มาที่หนึ่งสามแล้วก็หกเก้านะครับหนึ่งสามหกเก้าเฉพาะดับสิบบนเท่านั้น ของบ่าวอีสาน มีดับสิบบนก็มาดูดับหน่วยบนกันบ้างนะครับดับหน่วยบนงวดนี้ให้ดับมาที่สอง สี่ หกแล้วก็เก้านะครับสอง สี่ หกแล้วก็เก้า เป็นแนวทางดับหน่วยบนเท่านั้นนะครับของบ่าวอีสาน เพื่อนๆคนไหนที่ตามหาเลขดับหน่วยบนอยู่ก็มารับไว้ได้เลยครับ เพื่อเป็นแนวทาง ตัดดับเพื่อลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคในงวดนี้ครับ มาตามกันต่อกับ แนวทางของอาจารย์กุหลาบขาวนะครับซึ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของงวดวันที่สอง พฤษภานะครับ ซึ่งแนวทางนี้ก็ใช้ได้กับงวดสิบหกพฤษภาคมปีหกสามนี้นะครับของอาจารย์กุหลาบขาวซึ่ง ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งแนวทางนี้ก็ใช้ได้กับสิบหกพฤษภานะครับ ซึ่งแนวทางที่ให้มาคือสามตัวนะครับคือ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง แปด หก สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง สี่ ส่วนแนวทางสองตัวให้มาที่ สอง สี่ เก้า สี่ แปด หนึ่ง สี่ สอง แล้วก็ สี่ เก้า หนึ่ง แปด นะครับ เป็นแนวทางมาได้ทั้งบนล่างสองตัวนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ตามหาอยู่ก็มารับไว้ได้เลยนะครับ มาดูแนวทางของแอดทองใสกันนะครับแอดทองใสก็ได้วางแนวทางมาให้แล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยน รูปแบบนะครับรูปแบบใหม่นะครับของแอดทองใส ให้มาสองตัวบนตรงๆครับของงวดนี้แนวทางที่ให้มาคือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก หก แล้วก็ เจ็ด เจ็ด นะครับ เป็นแนวทางชุดสองตัวบนตรงๆเท่านั้นนะครับของแอดทองใส เพื่อนๆคนไหนที่ตามหาอยู่ก็มารับไว้ได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเลขดับอยู่ในใจแล้วก็มาลองตัดดับดูนะครับ มาดูแนวทางของใบนี้นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางของเตรียมล็อกนะครับ สิบหก พฤษภาคมปี หกสาม ซึ่งให้เน้นๆมาชุดเดียวนะครับ คือ ห้าหก แล้วก็ หกห้า นะครับ ชุดเดียวไปกับ ห้าหก แล้วก็ หกห้า มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ ของใบนี้เตรียมล็อกของใบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ลองดูนะครับ เสี่ยงโชคเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ในแนวทางนี้ มาดูแนวทางของ สิบหน่วยบนชนของรามอินทรานะครับ ซึ่ง ตามสถิติก็เดินดีมาสองงวดแล้วนะครับ ให้มาชนนะครับสูตรนี้ ซึ่งงวดนี้ให้มาชนที่เจ็ดนะครับ ตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวงวดที่แล้วก็ให้ชนหกก็มา หลักหน่วยบนนะครับงวดแล้วก็อีกงวดถัดไปก็ให้มาแปดก็ออกสามเก้าสามแปดนะครับ ก็มาหลักหน่วยบน งวดนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเจ็ดจะมาหลักหน่วยบนอีกหรือไม่นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบก็เซฟไว้ได้เลยนะครับ เรามาปิดท้ายกันกับแนวทางของอาจารย์เนียนนะครับ งวดนี้ สิบหก พฤษภาคม ปี หกสาม อาจารย์เนียน ก็ได้วางแนวทางมาให้ชุดสองตัวนะครับ มาได้ทั้งบนล่างคือ หนึ่ง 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 แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง แปด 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 ห้า แปด เจ็ด แล้วก็ แปด สี่ นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตามหาหรือรอของอาจารย์เนียนอยู่ก็มารับไว้เซฟไว้เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้กันเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้จะมาตัวไหนนะครับของอาจารย์เนียน สำหรับแนวทางดีๆในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่แอดได้นำมาแบ่งปันในคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีสำหรับ สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ ถ้ามีแนวทางดีๆแอดก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันอีกครั้ง สำหรับภายในคลิปนี้ก็ต้องขอคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ